โดนพระรองตกเข้าเต็มๆนะคะสำหรับการปรากฏตัวของหลี่เกอหยาง จากซีรีส์จีนพีเรียดเรื่องดังอย่างบุปผารักอลวนนะคะ หรือว่า In Blossom สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ถึงแม้ว่าหลี่เกอหยางนะคะ จะรับบทเป็นพระรองแต่ด้วยความหล่อน่ารัก และรอยยิ้มหวานละมุนใจ ต้องบอกเลยว่าแฟนซีรีส์ที่ดูต่างก็พากันขอวาร์ปแบบรัวๆเลยค่ะสำหรับหลี่เกอหยางนะคะ ก็เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีนค่ะ แฟนๆนะคะก็สามารถติดตามผลงานและเข้าไปส่องความหล่อของเขาได้ในเว่ยป๋อนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ